มากั้นไม่ให้เข้าพื้นที่ด้วย จนวันนี้มีข่าวว่าไอ้คนคนนี้ ขออนุญาตไปสึกแล้วแต่ยังไม่มีใครเจอหลักฐาน ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าพรุ่งนี้สึกจริงหรือเปล่าเพราะมีข่าวว่าคนคนนี้คือพ่อตัวจริงของเด็กแต่ให้น้าดอกไม้มาใส่ชื่อแทนแล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่ยอมสึกแม้กระทั่งบิ๊กเต่าบอกว่ามีภาพมีคลิปนะก็ไม่สึก จนวันนี้เจ้าคุณสองรูปยอมสึกก็เลยมีข่าวว่าเขาก็แอบไปสึกแต่ยังไม่มีใครเห็นภาพ สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวท่านเตรียมนอนได้แล้วนะครับอันนี้ผมเข้ามาไลฟ์แบบคุยกันแบบเรื่องสัพเพเหระเรื่องวงการสงฆ์ เป็นเรื่องที่ผมนอนไม่หลับว่าพรุ่งนี้ จะไปวัดไหนกันอีกเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ คือวันนี้ข้อมูลเนี่ยที่ผมว่าตำรวจเขาเก่งมากเขาไปตามว่าการโอนเงินเนี่ย คือตอนนี้คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงท่านต้องไม่เห็นนะ นับก่อนนะขอนับระดับเจ้าคณะก่อนนะที่เข้าใจว่าพรุ่งนี้ต้องมีการอัญเชิญไปหาท่านเนี่ยนะตำรวจอาจจะต้องแล้วถ้าลูกศิษย์ดูอยู่นะก็บอกกับหลวงพี่หลวงพ่อท่านด้วยนะ บอกไอ้พุทธฝากมาบอกเนี่ยนะว่าพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่อาจจะไปสอบถามท่านว่าโอนเงินให้กับดอกไม้เพื่ออะไรเนี่ยนะฮะ อย่างทางด้านของผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ที่สึกวันนี้ อันนี้ตามรายงานนะรายงานเขาเล่ามาว่า ก๊อฟอะ น่าจะโอนเงินให้กับเจ้าคุณน่ะ 1.8 ล้าน คำถามคือก๊อฟทำงานอะไรแล้วเอาเงินไหนมาโอนให้กับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด ปากน้ำวันนี้ที่ท่านตัดสินใจสึกที่เชียงใหม่จำได้ใช่ไหม มีข่าวว่ามีเงินไปเข้าบัญชีท่าน 1.8 ล้าน แล้วก็มีข่าวว่าท่านโอนคืนมาให้น้องก๊อฟนะฮะ 2,000 ซึ่งผมเชื่อว่าตำรวจก็ต้องถามน้องก๊อฟว่า1.8 ล้าน ที่โอนไปให้เจ้าคุณเนี่ย มันมายังไง เพราะน้องก๊อฟบอกทำเซรามิกแต่ช่อง8พยายามไปหาร้านเซรามิกของน้องก๊อฟยังไม่เจอนะฮะ แล้วอย่างที่บอกล่าสุดน้องก๊อฟบอกว่า ไม่ใช่น้องก๊อฟบอกสิ เอเจนซี่ที่ให้เช่าบ้านดันเจอว่ามีผู้ชาย2คนโอนเงินมาให้น้องชำระ ไอ้เรื่องค่าเช่าครบ 100,000 เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดเนี่ยที่มีอยู่ในมือผมเนี่ยนะอันนี้เดานะเล่าสู่กันฟังแบบเดาๆมีด้วยกัน12รูปนะฮะเป็นพระผู้ใหญ่ ที่ไปตรวจสอบเจอว่า โอนเงินให้กับ น้องก๊อฟ แล้วเข้าใจว่า ถ้าเดินเข้าไปหาท่านที่วัดเนี่ย ลูกศิษย์ก็คงเถียงคอเป็นเอ็นอีกว่าหลวงพ่อไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยซึ่งอันนี้เราก็ต้องเข้าใจลูกศิษย์แต่ตอนนี้ที่ตำรวจอยากรู้คือเงินสำหรับ12รูปที่พบว่ามีเส้นสายการเงินของน้องไหลเข้าไปและท่านก็ไหลเข้าบัญชีน้องก๊อฟด้วย12คนใน12นี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องโดนสึกด้วยอีกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ใช่วันนี้เพจท่านเปาเขียนดีมากสำนักพุทธเนี่ย นี่สำนักพุทธอย่าโกรธผมนะจริงๆแล้ว สำนักพุทธควรจะพูดบ้างนะ แต่ก็เข้าใจแหละว่าสำนักพุทธอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ถ้าให้ความเป็นธรรมเขานะเพราะพระจะไปสนิทกับสีกาและขณะเดียวกันสำนักพุทธก็คงจะไม่ขอไปเปิดบัญชีดูว่ามีเงินไหลเข้ามา จากสีกาไหลมาหาเจ้าคุณและเจ้าคุณไหลไปหาสีกาหรือเปล่าผมเชื่อว่าสำนักพุทธไม่รู้เรื่องนี้เพราะนั้นคนก็เลยถามบอกเอ๊ะทำไมสำนักพุทธเนี่ยเหมือนอมสากหรือเปล่าช่วงนี้เงียบเหลือเกินจริงๆผอ.สำนักพุทธท่านควรจะต้องออกมาชี้แจง ให้สังคมฟังบ้างว่า มันเกิดอะไรขึ้นแล้วพระที่พยายามปิดเครื่องหนีอย่างวันนี้ที่วัดโสธรเนี่ยคำถามคือสำนักพุทธไปด้วยนะวันนี้แต่ไม่พูด คือถ้าคิดในแง่ดีสำนักพุทธท่านก็คงจะมองว่าสำนักพุทธที่ฉะเชิงเทราท่านก็คงจะมองว่าท่านไม่มีหลักฐานท่านก็กลัวว่าพูดไปเดี๋ยวมันจะไปพาดพิงเนี่ยนะฮะกับพระที่วัดโสธร แต่ประเด็นก็คือ ท่านต้องช่วยพยายามติดต่อหน่อยไหมเพราะวันนี้บิ๊กเต่าเนี่ยท่านเอ่ยชื่อมาเลยถูกไหมคุณผู้ชมฮะว่าคลิปเนี่ยเป็นของใคร แต่ประเด็นคืออย่างที่วัดโสธรเนี่ยยังไม่เจอพระรูปนี้แล้วแกก็ปิดเครื่องไปเลยแต่สำนักพุทธเนี่ยวันนี้รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดผอ.เป็นผู้หญิงลงไปแล้วก็อย่างเงี้ยคือไม่พูดไม่พูดไม่พูดแล้วแกขึ้นรถกลับ คนก็เลยตั้งคำถามว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้สำนักพุทธทำไมเงียบขนาดนี้ และไม่ต้องถามพวกเจ้าคณะนะฮะ <laughs> บางคนบอกเฮ้ยทำไมนักข่าวไปจังหวัดนี้ทำไมเจ้าคณะเงียบนักข่าวไปจังหวัดนี้ทำไมเจ้าคณะไม่พูด <laughs> พูดได้ไงฮะ <laughs> ก็ชื่อเจ้าคณะมันไปโผล่อยู่ในบัญชีตำรวจ เข้าใจใช่ไหมแต่ไม่บอกจังหวัดนะไม่บอกจังหวัดนะบางทีเราไปจังหวัดเนี้ยเราก็จะไปหาเนี่ยแหละเพราะเรารู้ว่าเฮ้ยน่าจะสนิทกับก๊อฟ บางคนก็บอกทำไมไม่ไปหาพระผู้ใหญ่เลยพวกเจ้าคณะ ไปหาทำไมล่ะครับเจ้าคณะก็หนีสื่ออยู่ครับบางจังหวัดเพราะก็มีชื่ออยู่ในแบ็คลิสต์ตำรวจด้วยเหมือนกันนะฮะตอนนี้ อะไรแป๊บหนึ่ง เจอตำรวจครับเละเทะเนี่ยไม่ใช่ผมฮะไหนเขียนว่าอะไรแป๊บหนึ่งนะ อ๋อไม่ใช่ตำรวจคือตำรวจเก่งงานนี้ต้องให้เครดิตตำรวจคือท่านบิ๊กเต่าอ่ะอันนี้ขออนุญาตผมชมท่านเยอะมากเลยท่านจะเกษียณละแล้วมุมหนึ่งคือแหมเสียดายเนาะคือคนที่จะมาทลายตรงเนี้ยเอาจริงคือ มันก็สำคัญนะเพราะแต่ละรูปแต่ละคนน่ะ ความศรัทธาก็เยอะไหนจะทรัพย์สินอีกเนี่ยนะฮะ แล้วลูกศิษย์แต่ละคนก็คงไม่ธรรมดาแต่วันนี้ลูกศิษย์ผมว่าก็ต้องเข้าใจนะ พอวันนี้ตำรวจ เห็นแล้วว่าภาพเป็นยังไงผมว่าลูกศิษย์ก็ต้องหุบปากหมดอะนึกออกไหมต่อให้ศรัทธาขนาดไหนนั่งนวดเท้าให้ผู้หญิงอะ ท่านคิดว่ายังไงอะ จะบอกว่าผู้หญิงเขาเจ็บป่วย แต่เตียงที่นอนเอ๊ะมันเหมาะสมกับที่สงฆ์ไปนอนไหมท่านคงเห็นแล้วนะ แป๊บนะกำลังนับ1ตัดออกตัดออก1 2 3 4 5วันนี้ที่มีกระแสข่าวว่าแอบไปสึกคือที่พิจิตรแต่ยังไม่มีใครเห็นภาพถูกปะ และที่อยุธยามีข่าวว่าแอบไปสึกแต่ยังไม่มีใครเห็นภาพกับหลักฐาน ซึ่งถ้ายังไม่สึกพรุ่งนี้น่าจะอยู่ในข่ายที่ตำรวจอาจจะต้องเข้าแวะไปหาหรือไม่ เพราะถ้านับจำนวนแล้วพรุ่งนี้อย่างน้อยๆถ้ายังไม่สึกนะน่าจะมี5รูปด้วยกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ที่มีข่าวเขาว่า <coughs> 5 รูป <coughs> ที่เจอหลักฐานเด็ดเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็ใกล้สว่างแล้วไม่รู้5รูปนี้คืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่าพรุ่งนี้จะบิณฑบาตหรือเปล่าครับพระผู้ใหญ่อย่าลืมออกบิณฑบาตนะ อย่างวันนี้ถ้าเห็นเนี่ยเจ้าคุณประดิษฐ์เนี่ย คือแกกำลังจะไปอะไรนะซื้อจีวรใช่ไหมซื้อจีวรตำรวจไปหาตั้งแต่นาทีซื้อจีวรเลย คือตำรวจก็ยังให้เกียรตินะให้ตอนเช้ากินข้าวกันให้เสร็จก่อนเนี่ยนะฮะแล้วค่อยไปอัญเชิญมาสึกเนี่ยนะฮะ พรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูว่า จะถึง5รูปหรือเปล่า จริงช่วงนี้นักข่าวทำงานหนักนะคืออย่างวันนี้คุณผู้ชมฮะโอ้โหอย่างพวกเราเนี่ยอย่างน้องไอซ์สารวัตรก็ดีน้องบีชมพูนุชก็ดีมีใครกะทางโซนภาคเหนือก็ดีเนี่ยนะ โอ้ยหลายที่คุณผู้ชมฮะวันนี้วิ่งกันวุ่นเลยเรื่องตอนพระสึกอะ แล้วข้อมูลเนี่ยมันเยอะมาก จนกระทั่ง ตอนแรกเนี่ยข้อมูลที่ไหลเข้ามาเนี่ยนะ ตอนแรกเห็นเจ้าคุณคนที่1เจ้าคุณคนที่2และมีตำรวจไปวัดโสธรอีกคือตอนว่าโห ไม่นึกว่าอยู่ๆจะปูพรมแบบพรึบลงไปแบบทีเดียว วันนี้ต้องเรียกว่าเมื่อวานแล้วดิตอนนี้มันตีหนึ่งกว่านะฮะไม่นึกว่าจะลงพรึบ3วัดหลักๆเลยวันนี้แล้ว2รูปยอมสึกอีก1รูปเนี่ยอันตรธานหายไปอยู่เห็นใช่ไหมแล้วลูกศิษย์มารับตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะขับรถออกไปแต่ย้ำนะท่านยังไม่ได้ผิดอะไรทั้งหมดนะเพราะทั้งหมดถึงแม้มีภาพแต่เรายังไม่ได้ฟังจากปากท่านว่าไปยุ่งกับก๊อฟจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้ง3รูปด้วยสึก2ยังเหลืออีก1นะที่วัดโสธรเนี่ยนะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้ให้รอจับตาอีก5นะฮะอีก5ซึ่งมีข่าวลือว่า5ตอนนี้มี2คน แอบไปสึกเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีหลักฐานเพราะฉะนั้นถ้าสมมติใน5คนนี้ยังไม่มีใครแอบไปสึกพรุ่งนี้ก็อาจจะต้องไปเจอกันอีก5คนเนี่ยนะฮะ แล้วลูกศิษย์นะถ้าดูอยู่นะโซนภาคเหนือนะ ถ้าดูอยู่เนี่ยไอ้ที่ลากรั้วเหล็กมากันช่อง8เอาไว้เนี่ยนะ พรุ่งนี้อย่าเผลอไปลากกันนะถ้าเผื่อตำรวจเขาลงไปตอนสายๆเนี่ย <laughs> คือเล่าไปแล้วก็รู้สึกโมโหแทนนักข่าว คือนักข่าวเราไปอ่ะอันนี้ไม่ใช่ว่าใช้อิทธิพลหรืออะไรนะไม่ใช่คือประเด็นคือวัดเนี่ยมันควรจะเข้าได้นึกออกไหมปรากฏว่าบางวัดที่นักข่าวเราไปโซนภาคเหนือคุณผู้ชมลูกศิษย์อ่ะเข็นไอ้กรงเหล็กมาปิด แล้ว ลูกศิษย์โทรศัพท์ไปหาผู้กำกับ ให้ผู้กำกับต่อสายมาแล้วบอกส่งมาคุยกับนักข่าวว่าอย่าเข้ามา จริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเจอท่านแล้วท่านบอกว่าอ๋ออาตมาไม่ได้ทำผมพูดจริงผมจบเลย แต่ปรากฏว่าตัวท่านลูกศิษย์ท่านและพลพรรคท่าน แม่งไม่จบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุยกันอีกยาวสำหรับโซนภาคเหนือและไม่แน่ใจนะว่าพรุ่งนี้บรรดาลูกศิษย์ที่ลากรั้วเหล็กมาปิดช่อง8พรุ่งนี้ลูกพี่ท่านจะปลอดภัยดีหรือเปล่า ปิดและโทรศัพท์แต่ตำรวจท่านน่ารักนะตำรวจก็บอกว่าอันเนี้ยเหมือนกับพระเขาขอเอาไว้เพราะมันเหมือนกับเป็นที่สงวนของเขาเราก็เข้าใจได้แต่เราก็บอกกับตำรวจว่าคือแล้วท่านจะไม่ชี้แจงหน่อยเลยเหรอมันเกิดข่าวกับท่านเพื่อความเป็นธรรมกับตัวท่าน เขาไม่สนใจเขาเชิญเราออกเราก็ออกว่าวัดก็ต้องออกปกติเวลาอยากจะได้ข้าวกินเนาะเข้าใจใช่ไหมเวลาตอนเช้าหิวข้าวเนี่ยให้ประชาชนเดินเข้าวัดแต่พอเกิดกระแสข่าวลากรั้วปิดมันซะเลย <laughs> อ่ะไม่มีอะไรเล่าสู่กันฟังเบื้องหลัง ท่านควรนอนแล้วนะ 7,000 กว่าท่านสวัสดีนะครับ วันนี้คุยเรื่อยเปื่อยนะคุยเรื่องสงฆ์ แล้ววันนี้ลืมคือวันนี้คนตื่นธรรม ส่งคลิปมาให้จริงๆกะว่าจะเปิดปิดตอนรายการแล้วนะปิดรายการจะขึ้นคลิปเนี่ยนะแล้วปรากฏว่าคนตื่นธรรมเนี่ยเขาส่งคลิปมาให้เราก็ขอแหละว่ามองยังไงปรากฏการณ์เรื่องวงการสงฆ์อยากฟังไหมเดี๋ยวเปิดให้ฟังนิดนึงแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยแป๊บหนึ่งผมเปิดให้ฟังแป๊บหนึ่ง
คือในกรณีของพระที่กำลังเกิดขึ้นเป็นดราม่ากันอย่างใหญ่หลวงในสังคมระดับเจ้าคณะระดับเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระเถระผู้ใหญ่ระดับเจ้าคุณทั้งนั้นทั้งเลทั้งล่าทั้งเทพทั้งธรรมเต็มไปหมดศาสนามันกำลังถึงความเสื่อมความซามแต่ซามที่คนไม่ใช่ซามที่ศาสนาชั่วที่คนไม่ใช่ชั่วที่ศาสนาอย่าให้ศาสนาพุทธเสื่อมจากใจเราศาสนีศาสนังหรือศาสนาคือคำเทศสอนของพระพุทธเจ้าอย่าไปยึดที่ตัวบุคคลยึดที่พระธรรมก่อนหน้านี้อาจารย์เคยพูดกับชาวพุทธจนเป็นดราม่าเต็มไปหมดว่าเวลาจะใส่บาตรพระต้องเลือกพระเวลาจะนับถือพระต้องดูพระที่มีศีลมีธรรมไม่ใช่มียศแต่ทุกวันนี้ฆราวาสญาติโยมประเทศไทยเราศรัทธาพระที่มียศแต่ไม่ได้ศรัทธาพระที่มีธรรม ดังนั้นเราทุกคนต้องศรัทธาพระที่มีธรรมมีคุณธรรมจริยธรรมไม่ใช่ไปศรัทธาพระที่กอบโกยเงินทองเกิบโกยชื่อเสียงกอบเกยลาภสักการะยศถาบรรดาศักดิ์ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเลยทำลายตัวพระท่านเองเสพเมถุนเสพสีกา จนเกิดความเสื่อมทรามจนเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ เพราะฉะนั้นศรัทธาพุทธศาสนาอย่าเสื่อม ไม่มีศาสนาที่ไหนจะเสื่อมจากใจเราได้ไม่มีใครกระชากศรัทธาในพระพุทธเจ้าออกจากใจเราได้ มันกระเทือนก็จริงแต่เป็นการกระชากพระสงฆ์ออกจากพระธรรมพระสงฆ์ชั่วๆเลวๆกระชากออกไปจากพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องดีอาจารย์จึงไม่มองว่าเป็นความเสื่อมของศาสนาแต่เป็นการตั้งรับแล้วกระชากกระตุกจีวรพระชั่วๆเนี่ยออกมาอย่างน้อยสีกาเนี่ยไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็ช่วยกระตุกผ้าเหลืองออกมาผ้าเหลืองชั่วๆผ้าผุหรือผ้าเหลืองเร็วๆ ไม่ควรมีไว้ในศาสนาดีแล้วที่เป็นแบบนี้แล้วช่วยกันจรรโลงช่วยกันดึงพระดีๆขึ้นมาทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองได้ต่อไปก็ฝากชาวพุทธเราศึกษาหลักธรรมเยอะๆเวลาอาจารย์พูดอะไรก็ฝัดฟังซะบ้าง ให้เตือนสติสังคมกระตุ้นกระเตือนแม้มันจะเป็นคำรุนแรงแต่มันเป็นการกระตุกสังคมฟังเยอะๆแล้วนำไปปฏิบัติให้ได้แล้วเราจะได้ช่วยกันเจริญรักษาพระศาสนาสืบต่อไปก็ขออนุโมทนาสาธุทุกคนด้วย
นี่ฮะต้องขอบคุณอาจารย์เบียร์ด้วยนะอันนี้คือวันนี้จริงๆว่าจะไปสัมภาษณ์อาจารย์เบียร์แล้วบังเอิญว่าวันนี้นักข่าวหัวหมุนกันหมดเลยนะฮะที่พระผู้ใหญ่สึกกันเนี่ยนะฮะอาจารย์เบียร์แกก็เลยอัดคลิปมาให้เรื่องที่ว่าในวงการสงฆ์อย่างที่บอกมองมุมนึงเนี่ยคือเรื่องนี้อย่าไปโทษผู้หญิงอย่างเดียวนะคือมันต้องกลับมาหาผู้ชายด้วยนะคุณผู้ชมฮะว่า ท่านคิดเหมือนผมปะคือเราก็นั่งคิดกันนะนั่งทำข่าวมันเป็นไปได้ยังไงวะผู้หญิงคนหนึ่งทำไมมันชอบคนในเครื่องแบบสีเหลืองเหลือเกินเลยวะเนี่ยจนกระทั่งสุดท้ายอ่ะที่ไปเจอยายเขาอะ กับบรรดาเพื่อนเขาอะของก๊อฟเขาอะคือก๊อฟเนี่ยเอาจริงชีวิตเขาเนี่ยนะเขาผูกพันกับวัดเนี่ยมาตั้งแต่เด็กนะฮะ ก๊อฟเนี่ยยายเนี่ยจะเป็นคนพาไปเข้าวัดนะฮะ แล้วยายเนี่ยเป็นคนชอบฟังพระแหล่มาก คุณผู้ชมสังเกตไหมสามีของเธอเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอ๋อเนี่ยลูกคออะลูกคอ ครางดีร้องดีกันทุกคนเลยเนี่ยนะฮะ พอตอนแรกเราก็นั่งคิดทำไมมันเลือกแต่พระวะแต่ก็เข้าใจอะสมมตินะสมมติไม่ได้ว่าก๊อฟนะคือถ้าก๊อฟเองเนี่ยอยากจะไปหากินกับวงการสงฆ์จริงหรือไม่เดี๋ยวก๊อฟต้องออกมาชี้แจงด้วยนะแต่พอพลิกประวัติกลับไปในอดีตอะเลยไปเจอว่าอ๋อจริงๆแล้วครอบครัวก๊อฟเนี่ยเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมก๊อฟเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะไม่ได้สนิทกับพ่อตามที่ญาติกับเพื่อนๆเล่าให้ฟังแล้วตัวดอกไม้หรือก๊อฟที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยยายจะพาไปวัดเป็นประจำนะตอนแกเป็นเด็ก แล้ว ก๊อฟเนี่ยจะเป็นคนไปนั่งด้านหน้าด้วยแล้วยายชอบฟังพระแหล่มาก ตั้งแต่สมัยก๊อฟเป็นเด็กๆอะคุณผู้ชมฮะ แล้วปรากฏว่ายายเนี่ยจะเอาพาไปนั่งที่แบบเหมือนกับอะไรนะเหมือนกับนั่งอยู่ด้านหน้าเลยอะคุณผู้ชมฮะ ให้ฟังพระแหล่ นี่หรือเปล่าเลยทำให้ก๊อฟเนี่ย <laughs> เวลาเลือกสามีแต่ละคนเนี่ยลูกคอก็เลยดีกับทุกคนเนี่ยนะฮะเพราะตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาชอบฟังพระแหล่มากเพราะยายจะพาเข้าวัดแต่ยายพาเข้าวัดเพื่อให้ไปชำระกิเลสนึกออกไหม คือยายก็คงไม่ได้ปรารถนาว่าโอ้โหโตขึ้น อ้าวมีพ่อเด็กเป็นพระเหรอวะเนี่ย แล้วเขาบอกว่าเวลาก๊อฟเนี่ยเวลาไปนั่งฟังพระเทศน์อ่ะพระแหล่คือก๊อฟแบบจะแบบเหมือนฟินอ่ะเขาเรียกว่าฟินใช่ไหมเวลายิ้มแบบมีความสุข <laughs> แล้วว่าไปเนี่ยนะบ้านก๊อฟอยู่ที่พิจิตรพรุ่งนี้รอลุ้นนะที่พิจิตรอ่ะ <laughs> จะเกิดอะไรขึ้น นี่บอกก่อนนะให้รอลุ้นจับตาดีๆนะที่พิจิตรเนี่ยพรุ่งนี้ <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ แล้วรู้สึกเป็นวัดที่ก๊อฟจะแวะไปตั้งแต่เด็กด้วยนะ <laughs> เนี่ย มันก็เลยกลายว่าอ๋อเวลาเพื่อนเขาเล่าให้ฟังอ๋อ แล้วเพื่อนเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าเป็นไปได้ไหมก๊อฟก็เลยเหมือนกับฝังใจชอบเวลาเห็นพระแหล่เงี้ยก็เลยเหมือนกับตาตรึง แล้วสังเกตไหมแต่ละคนที่ต้องสึกเนี่ย ร้องเก่งกันทุกคนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะบางคนเป็นนักร้องเก่าด้วยเนี่ยนะฮะ แล้วก๊อฟเองอ่ะเหมือนกับว่าเขาน่าจะไม่สนิทกับพ่อเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปเห็นเหมือนฮีโร่เขาเนี่ยที่เวลาแหล่เนี่ย ความฝังใจของเขาเขาก็เลยเหมือนกับชอบมากชอบมาก นี่หรือเปล่าเลยทำให้วันนี้บางคนตั้งคำถามหรือแม้แต่หลวงพ่อพยอมตั้งคำถามว่า ไม่กลัวบาปกลัวกรรมมั่งเลยเหรอแต่ถ้าเราย้อนกลับไปวัยเด็กอ่ะเขามีความชอบพระแหล่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆตอนยายพาเข้าวัดอันนี้ตามที่เพื่อนเล่าให้ฟังส่วนที่ว่าน้องก๊อฟเราก็อยากรอฟังน้องก๊อฟว่าจริงหรือเปล่าน้องก๊อฟเนี่ยตั้งแต่เด็กฟินมากเวลาได้ยินพระร้องเนี่ยนะฮะ แต่ญาติ เขาก็บอกว่าก๊อฟเข้าวัดตั้งแต่เด็กแล้วก๊อฟจะฟินเวลาได้ฟังพระแหล่แต่ก็ไม่นึกอะเนาะโตขึ้นไอ้ความฟินวัยเด็ก จะมาฟินตอนโตก็คงจะไม่เหมาะถูกไหมถ้าอยู่ๆจะไปทำให้พระถึงขนาดต้องสึกแต่ประเด็นก็คือถ้าศรัทธาอยู่อ่ะอันนี้เราเข้าใจได้ พอแล้ว เล่ามากไปแล้ว แล้วตอนนี้กำลังรอลุ้นอีกอันหนึ่งคือแล้วก๊อฟจะโดนคดีหรือเปล่า คือมันต้องเข้าใจอย่างนี้นะมุมหนึ่งตอนนี้ก๊อฟเนี่ยยังไม่โดนข้อหานะน้องก๊อฟยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่คุณผู้ชมฮะ แล้ว คำถามคือ ผมคงกำลังสันนิษฐานว่าตำรวจอาจกำลังจะรอดูว่ามีพระผู้เสียหายแจ้งความบ้างไหมว่าโดนแบล็กเมลหรือเปล่า คือถ้าโดนก๊อฟก็อาจจะโดนคดี แต่ถ้าพระไม่ไปแจ้งความ ตำรวจก็อาจจะสืบต่อเรื่องเส้นเงินแล้วถ้าพบว่าไปเอาเงินวัดออกมาให้น้องก๊อฟน้องก๊อฟก็อาจจะโดนเจ้าคุณก็อาจจะโดนอีกเนี่ยนะฮะเรื่องของการยักยอกหรือไม่รอจับตาดูเร็วๆนี้ ไม่ใช่ว่าน้องก๊อฟจะเบาใจได้นะตอนนี้น้องก๊อฟอาจจะรู้สึกอุ้ยเบาใจแล้วเจอบิ๊กเต่าคุยไปวันหนึ่งแล้วมีผู้ชายโอนเงินมาให้วันนี้ 50,000 อีก2วันอีก 50,000 ได้ค่าเช่าแล้วแล้วน้องก๊อฟอาจจะดีใจตอนนี้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเช่าบ้านต่อเลยเดือนละ 50,000 อีก1ปี ให้จับตาดูไปก่อนเร็วๆนี้น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกเนี่ยนะฮะแต่พรุ่งนี้ก็รอลุ้น จะ5คนหรือจะ3คนรอลุ้นและลุ้นต่อที่พี่จิตรให้ผมด้วยนะฮะว่าพี่จิตรจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะฮะเพราะน้องชอบเข้าวัดมากน้องก๊อฟเนี่ยชอบฟังแบบอย่างเงี้ยลูกคอเนี่ยนะฮะ คุยได้นะทำไมกดติดตามก็คุยบ้างนะครับผมก็อยากจะหันกลับไปอ่านข้อความท่าน อ๋อวันนี้อีกเรื่องนึงเกือบจะลืม วันนี้ตอนแรกอะผมกะไม่ได้เล่าแล้วไอ้เจ้าเจี๊ยบจิตดีอะ จิตดีเขาบอกวันนี้ก็เชิญหลวงพี่นิทัศน์วัดม่วงอะจำได้ใช่ป่ะคู่ปรับกับท่านเจ้าอาวาสหลวงพี่ณรงค์อะอันนั้นก็คือเงินกับทองที่หายไปอะ <laughs> ผมลืมเลยต้องเอาเรื่องนี้ก่อนก่อนนอน แล้วหลวงพี่นิทัศน์มาที่รายการ อะไรนะที่จิตดีเขาจัดอะกับต้นกล้าจัดอะ พูดแล้วก็ <laughs> จำชื่อรายการน้องไม่ได้ช่องเดียวกันด้วยนะ อะไรวะเช้านี้ขยี้ข่าววะหรือข้าวมันเคี่ยวข่าวมันเคี่ยวข่าวมันเคี่ยว ข่าวมันเคี่ยว แล้วปรากฏหลวงพี่นิทัศน์ดันบอกว่าไปวัดวัดหนึ่ง แล้วสมัย10 ปีที่แล้วนะ แล้วจะไปนิมนต์พระรูปเนี้ยให้มาทำกิจสงฆ์หรือจะมาสวดเนี่ยที่วัดของหลวงพี่นิทัศน์ปรากฏว่าพอไปถึงได้ไปเจอหลวงพี่คนเนี้ย เดินแบบเหงื่อแตกออกมาจากกุฏิ และสักพักหนึ่งก็เห็นผู้หญิงเนี่ยใส่กระโจมอกออกมาเดินออกมาอีก <laughs> แล้วปรากฏว่าหลวงพี่รูปเนี้ย ก็มีคิวที่ตำรวจ กำลังจะไปพบอีก <laughs> มันบังเอิญไหม วัดม่วงคือหลวงพี่นิทัศน์จำได้ใช่ป่ะเปิดศึกกับเจ้าอาวาสเรื่อง22 ล้าน แต่หลวงพี่นิทัศน์ดันพูดเรื่องพระคนหนึ่งกับสีกาและตัวเดินเปียกออกมาจากในกุฏิ ซึ่ง10 ปีที่แล้วนะแต่พระรูปนี้ดันมาเกี่ยวข้องกับน้องก๊อฟในยุคปัจจุบัน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้พระรูปนี้ ที่บอกว่าเดินออกมาเหงื่อชุ่มแต่ถ้าคิดในแง่ดีท่านอาจจะถูพื้นกันก็ได้นึกออกป่ะแล้วสีกาอาจจะช่วยขัดพื้นท่านอาจจะขัดห้องน้ำมันก็เลยถูกันไปถูกันมาก็เลยเหงื่อท่วมเนี่ยนะฮะ10 ปีที่แล้วคือพระรูปนี้ ที่หลวงพี่นิทัศน์แกเห็นดันมาสัมพันธ์กับเรื่องน้องก๊อฟในยุคปัจจุบันอีก <laughs> เหลือเชื่อไหมล่ะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแค่เรื่องวัดม่วงนะลามมาถึงหลวงพี่นิทัศน์ลามมาถึง พระผู้ใหญ่รูปนี้อีกวันนี้ แล้วพระผู้ใหญ่รูปนี้เนี่ยนะบอกเลยว่าลูกศิษย์เนี่ยปกป้องเขามาก บอกเลยว่าไม่มีทางหรอกที่พระผู้ใหญ่รูปนี้จะไปเจอกับก๊อฟลูกศิษย์บอกไม่เคยเจอหน้าก๊อฟแต่หลวงพี่นิทัศน์บอก10 ปีที่แล้วเนี่ยเจอท่านเดินตัวเปียกเหงื่อชุ่มมาเลยแล้วก็สีกาใส่กระโจมอก แต่ไม่รู้ทำอะไรกันนะท่านอาจจะขัดพื้นกันอยู่ก็ได้ แล้วหลวงพี่นิทัศน์บอกกูก็ไม่นิมนต์มาเลยเพราะรู้สึกรับไม่ได้ แล้ว10 ปีผ่านมาหลวงพี่รูปนี้ ดันมารู้จักกับก๊อฟอีกหรือไม่ และพรุ่งนี้ก็ให้จับตาลืมบอกหลวงพี่รูปนี้ด้วยอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะว่าพรุ่งนี้ หลวงพี่ถึงคิวต้องสึกหรือว่าอยู่ต่อ ทั้งหมด เป็นข้อมูลแต่ไม่ได้บอกเขาผิดนะ รอดูก็แค่เหมือนกับชาวพุทธคนหนึ่งกำลังนั่งติดตามข่าวเหมือนกับท่านเนี่ยแหละแต่บังเอิญว่าเราอาจจะได้เข้าไปเห็นข้อมูลในส่วนของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็เลยเล่าสู่กันฟัง หลายวัดแล้วนะพรุ่งนี้รอดูพิจิตร พรุ่งนี้รอดูอยุธยาพรุ่งนี้รอดูกรุงเทพรู้สึกประมาณน่าจะ3วัดที่กรุงเทพ รอดูเพิ่ม แต่ต้องชมตำรวจนะครับว่าครั้งนี้ทำดีมาก แล้วที่ใครที่คิดว่ากลั่นแกล้งผมว่าทุกคนน่ะจำนนด้วยหลักฐานกับภาพมันเลยดิ้นไม่ได้แล้ววันนี้มีอย่างเดียวก็คือถ้าพระที่สึกโดนแบล็กเมลหวังว่าพระที่สึกทุกรูปถ้า ใครเอาคลิปผมไปบอกให้ท่านเล่าความจริงเถอะอย่างน้อยๆจะได้รู้ว่ามันมีขบวนการทำลายพระสงฆ์ด้วยการจับพระแล้วก็แบล็กเมลจริงไหมอย่างน้อยๆท่านสึกแล้วก็ยังเป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนาหรืออย่างน้อยๆพระผู้ใหญ่ก็ยังไถ่โทษในสิ่งที่ตัวเองได้เคยทำผิดไปแล้วได้บ้าง ไม่อย่างนั้น มันก็จะมีผู้หญิงบางคนที่ย่ามใจแล้วก็คิดว่าคงไม่มีใครจับกูได้ อะไรอะ แป๊บหนึ่งนะ ไม่ศาสนาไม่เสื่อมหรอกคุณผู้ชมฮะมันคือเรื่องของคน มันคือเรื่องของคน พระหลายๆวัดเอาจริงคือเขาก็ไม่ได้เอาเงินก็เยอะนะคุณผู้ชมที่ผมไปอ่ะหลายวัดมาก ไว้ว่างๆค่อยเล่าแล้วกันเนาะ นอนเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านต้องทำงานกันแล้วมั้งนี่จะ 2:00 แล้ววันนี้ผมไลฟ์ตอนไหนนะ 1:20 ป่ะเอาละอันเวลาได้เวลาอันสมควรให้พรไม่เป็นนะ 7,500 <laughs> ยังไม่เคยบวชด้วย <laughs> นี่ เรื่องสวอ๋อวันนี้เห็นพี่หนุ่มแซวอยู่เห็นพี่หนุ่มกรรชัยบอกอยู่ใช่ป่ะว่าอะไรนะเดี๋ยวรอให้คุณพุทธเปิดชื่อ <laughs> คือจริงถ้ามันเปิดได้ถ้าเขาชี้แจงคุณผู้ชมฮะแต่บังเอิญสวแกไม่ชี้แจงไงแกชี้แจงทางโทรศัพท์ไงถูกไหมแต่สมัยเนี้ย ติดตามโซเชียลมีเดียก็ได้ เพจที่เขาช่วยเหลือสังคมก็เยอะเพจท่านเปาอย่างเงี้ยเพจอะไรนะเพจบิ๊กเกียนอย่างเงี้ยเพจดาวแปดแฉกอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ยากหรอกแหม ทำมาถาม ผมว่าน่าจะรู้แล้วแหละว่าใครอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ อ๋อพรุ่งนี้วันหยุดเหรอ เอ้าเหรอ แต่ผมไม่ได้หยุดไง เออเหรออ๋อพรุ่งนี้วันอาสาฬหะใช่ป่ะเดี๋ยวผิดวัน ว่ะผมก็ลืม เออเราอยู่ต่อกันยันตี 5ไหม ไหนถึงว่าผมก็งงทำไมคนอยู่ตั้ง 7,000 ทำไมเขาไม่นอนกันวะพรุ่งนี้นึกว่าวันทำงาน นี่ฮะ ขอบคุณนะครับไม่ไหวละพรุ่งนี้ผมทำงานเอาเท่านี้เนาะเดี๋ยวรอลุ้นนะ5คน หรือ3คนพรุ่งนี้หรือ2คนยอมสึกไปแล้วตั้งแต่คืนนี้ ขอบคุณนะครับทั้ง 7,000 กว่าท่านคุยกันเล็กน้อยพอหอมปากหอมคอเนาะแล้วคนถามว่าทำไมมาไลฟ์ดึกอย่างที่บอกนั่นแหละบางทีเกรงใจน้องๆเขาถ้าไลฟ์ตั้งแต่ตอนจบรายการเพราะพวกเขาก็จะไม่ได้กลับเขาก็จะนั่งรอผมอยู่ซึ่งผมก็ไล่เขากลับแต่เขาก็ไม่กลับเนี่ยนะฮะผมก็เลยเอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวกลับบ้านแล้วมานั่งไลฟ์คุยกับคุณผู้ชมแล้วกันขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับนอนหลับฝันดีนะครับสวัสดีนะครับ 7,000 กว่าท่านรอลุ้นด้วยนะพรุ่งนี้